สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค เสียงดังไปไหมครับ ผมพยายามเบาแล้วนะ มาเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเหลือเท่าไหร่ เหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับน้อง มิเชล่านะครับขอ เข้าไปทำ กิจกรรมนี้ก่อนละกันเนาะ โอ้โห ผมว่ามันเสียงดังเหมือนกันนะ โอเคเหลืออีกครั้งหนึ่งผมจะรีบเล่นเลย นะครับ แล้วก็ในขณะที่เล่นเนี่ยผมก็จะพูดอะไรไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ อุ้ยร่วง ไอ้ตรงเนี้ยมันจะร่วงไม่บ่อยนะ มันเมื่อกี้มันไอ้นี่เฉยๆมันเหมือนว่า เราขึ้นไปยังไม่สุดแล้วเราเลื่อนไปขวาเลยอ่ะมันก็เลยร่วง โอเคอ่ะ ผมก็จะเป็นสายที่เล่นไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับ พอดีบังเอิญโชคดีนะครับล่าสุด นะครับได้ หมวกมาเนาะเมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่แล้ว แล้ววันนี้ก็เลยขายไปนะครับ แบบ 100% ด้วยนะ ตอนลุ้นน่ะตอน raffle อ่ะก็คือ 100% แบบแทบไม่ต้องลุ้นเลย นะครับ ก็เลยได้มา แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะขายได้เยอะ นะครับ เพราะว่าราคาตอนแรกที่มันขึ้นมาเนี่ยมันโชว์ประมาณสัก ล้านกว่าบาท เอ้ยโทษทีล้านกว่าเนโซ ปรากฏว่า ขายจริงๆไม่ถึงครับ ราคาตลาดจริงๆที่ขายอ่ะ นะครับ เขาขายกันอยู่ประมาณสัก 7-8 แสนแถวๆนั้นเองนะครับ ผมก็เลย ตั้งไว้ แป๊บเดียวก็ออกแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ก็เลย เนี่ยครับ มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เงิน ณ ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะรวบรวมอีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะไปซื้อ ชุด Unchained อีกอันหนึ่งมาเพิ่มนะ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ถ้าไม่มีโปรแกรมอื่นๆที่จะต้องทำก่อน คือตอนนี้มี2อย่างที่ผมอยากจะทำนะ อันนี้ถามเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าผมจะทำไงดี คือ 1 ผมตัวละครมานะครับ เพื่อจะมาลิงก์ skill นะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มพวกนักธนูนั่นแหละนะครับ เพราะว่าจะมี skill ที่เพิ่มพวก Critical ผมไม่แน่ใจว่า Critical Rate หรือ Critical Damage นะผมจำไม่ได้ แต่ว่าเกี่ยวกับ Critical นั่นแหละ ซึ่งผมโอเคกับ Critical เพราะว่าผมเอง พยายามจะเล่นสายนี้ โอเคแหละเราอาจจะไม่ใช่เหมือนโจรเนาะที่แบบว่าเขาจะมี critical rate ที่ค่อนข้างสูง นะครับแต่ว่าผมว่าผมชอบ คือเนื่องจากว่าตัวละครของผมเนี่ยมันตีเบาอยู่แล้วด้วยอาชีพ นะครับนั้นผมจำเป็นต้องใช้เป็น critical ซึ่ง stat ของผมเนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าผมก็ว่า ก็ชอบที่ stat เป็นแบบนี้เนี่ยผมตอนนี้นะครับ critical rate ผม อยู่ที่ 35% ถ้าได้ตัวนั้นมามันก็จะเพิ่มไปอีกเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ แล้วตรงนี้ผมก็ พยายามจะอัพด้วยเป็น critical rate เพิ่มไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่คนชอบคนถนัดเนาะบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยเน้น damage แบบธรรมดาอย่างเดียวแต่ว่าผมว่าผมชอบ เวลาตีแล้ว มันขึ้นมันติด critical อ่ะว่ามันได้ มันเยอะดีแล้วเวลาแล้วเกมเนี้ยนะครับมันจะเป็นแบบลักษณะของการตีไวๆเนาะ รัวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย คือถึงแม้ว่าจะเป็นอาชีพเนี้ยนะครับมันก็ตีไว นะครับตีไวแล้วก็ ติด critical เนี่ยนะครับคือมันมีโอกาสติด critical บ่อยไง ยิ่งตีเยอะยิ่งติดเยอะใช่ไหมครับ ประมาณนั้นก็เลยผมว่าเดี๋ยวจะเล่นสายนี้แต่คราวนี้เนี่ยชั่งใจอยู่2อย่างเนาะ ก็คือ1เลยจะซื้อ ตัวละคร มาเพื่อจะอัพลิงก์อัพเพื่อจะมา link skill กับ2คือ อยาก จะซื้อ ชุด Unchained เพื่อจะมาเพิ่ม ค่า stat พวกเนี้ยนะครับจะเอาไงดีแต่ว่าราคาแต่ละอย่างมันแตกต่างกันเนาะ โอเค ซื้อตัวละครน่าจะง่ายหน่อยนะครับตัวละครอย่างกลุ่มพวกธนูเนี่ยมันไม่ค่อยแพง นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าตัดสินใจจะ ซื้อ ชุด Unchained สัก1ชิ้นอีกเพิ่มนะเพิ่มอีก1ชิ้นเนี่ย ผมก็อาจจะ อดใจรออีกสักหน่อยนึงนะครับเงินน่าจะเพียงพอ นะครับ ผมจะพยายามไม่เติมนะคือพยายามเติมน้อยที่สุด นะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนาะว่า เคยเติม มาแล้วเพื่อจะมาซื้อตัวละครตอนนั้น ซื้อตัว Mage มาเล่นนะครับ Archmage มาเล่นแล้วก็ไม่โอเคแล้วก็เลย ขายทิ้งไป นะครับคราวนี้ เงินเนี่ยที่มันเหลือมาจากการเล่นจากการ แลกมามันเหลือผมก็แลกกลับไปด้วยนะครับ แล้วก็ มาซื้อตัวใหม่ช่วงราคาที่กำลังลงอยู่ นะครับเพราะตอนนั้นน่ะเมจราคาแรงจริงนะ คือจริงๆต้องบอกว่าทุกตัวราคาแรงหมดนะครับหลังๆก็ราคาถูกลงหน่อยนะครับ แต่ถามว่า ตอนนี้ผมยัง แหมถ้าเกิดว่าพูดถึงที่เติมไปเนี่ยเยอะไหมอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากโอ้วันนี้โดดไม่แม่นเลย โอเค ไปลุย คือจริงๆอ่ะแลกมาเนี่ย อ๋อ ผมจริงๆผมแลกมาก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่าแลกมาแล้วผมเหลือนะ เหลือเศษผมก็เลยแลกกลับไป นะครับ คือพูดง่ายๆทุนจะได้ลดลงลดลงเรื่อยๆเนาะ แต่ดูแล้วเนี่ยถามว่า จะเล่นแบบตามทุนไหม อันนี้เฉยๆแล้วครับ เฉยๆแล้วจริงๆ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยน่าจะตามทุนยากอย่างหนึ่งคือ เราก็พยายามจะ อัพตัวละครให้เก่งขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อของซื้ออะไรมาสวมใส่ประมาณนั้น อ่ะ โอเค ขอไปที่อันอื่นต่อนะครับ เอ้ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกนะ ก็คือ ผมซื้อตัวโจรมาก็จริงนะ ผมไม่ได้เอามาลิงก์สกิลอย่างเดียวนะ ผมเอามาลงบอสด้วยนะ ถึงแม้ว่าโอเค เลเวลอาจจะไม่ได้เยอะ แล้วก็ลงบอสอาจจะไม่ได้แบบตัวยากๆมาก แต่มันก็ได้ไง เนี่ยผมโอเคตรงนี้แหละ นี่เพื่อนๆจะเบื่อกันหรือเปล่านะ ผมยังซ้ำๆเดิมๆอยู่ คนอื่นเขาลงเขาล่าบอสกันนะ ผมไม่ ผมคือผมล่าแต่ว่าผมไม่ได้มาโชว์ นะ อันนี้ก็ตีไปแล้ว อันนี้ก็ตีไปแล้ว ขอนึกก่อนนะ ตีอะไรไปแล้วบ้าง ขอดูของรางวัลดีกว่า โอเค งั้นผมรู้ละ เดี๋ยวผมไป โอเค รู้ละ ไปนี้ดีกว่า ไป Monster Park ยังไม่ได้เข้าเลย ปาร์ตี้ออกก่อน ไปครับ
I'll remember your name.
ผมขอเล่าอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม คืองี้ ผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือผมซื้อตัวละครมานะครับ จริงๆไม่ได้เป็น ตอนนั้นที่ซื้อมาเนี่ย ตัว Night Lord เนาะ คือต้องบอกงี้ครับว่าตอนซื้อมา ไม่ได้เป็นซื้อที่ตัวที่ถูกที่สุดนะครับ คือไอ้ตัวที่ถูกที่สุดอะ หมายถึงว่าในบรรดาเลเวล 120 นะ ผมพยายามซอสให้มันเป็นเลเวล 120 คือผมไม่ได้ตัวที่ถูกที่สุดของ 120 เพราะว่าผมซื้อไม่ทัน นะครับ ผมซื้อไม่ทันเลย มีคนกดเร็วมาก แล้วก็เหลือแต่อันอื่นให้เราอะไรเงี้ย นะครับ สุดท้ายแล้วผมไปได้ตัวหนึ่งมา ก็ ราคากลางๆครับของในพวกบรรดา120แต่สิ่งที่เหนือกว่าราคาคือ เงินที่อยู่ในตัวละครนั้นน่ะ ปกติแล้วอ่ะเขาจะไม่ค่อยเหลือกันใช่ไหมเขาจะเหลืออยู่ประมาณหลักพัน อะไรอย่างเงี้ย นะครับบังเอิญว่าตัวนั้นน่ะเหลือประมาณหลักหมื่นนะหมื่นกว่า เนโซนะน่าจะประมาณ 14,000 นะ แล้ว ก็มีเสื้อที่ผมบอกผมประกาศขายไปอ่ะ มีเสื้ออีกอันนึงซึ่งเสื้อเนี่ยผมขายไปอยู่ที่ประมาณ แสนกว่าเนโซ นะครับ ก็เลยถ้าจริงๆ หักลบกบหนี้กันแล้วเนี่ยเท่ากับผมเพิ่มเงินซื้อตัวละคร นิดเดียวเองนะด้วยเลเวล120ถือว่าคุ้มมากนะครับคุ้มมาก อันนี้ต้องบอกว่าโชคดีนะ ต้องบอกว่าโชคดีมากเลยที่ คือเงินเหลือในตัวไม่เท่าไหร่แต่ว่าของที่เหลือในตัวเนี่ย โอเคเลยครับ เนี่ยผมชอบค่า critical มันอะ มัน 50,000 อะ เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะที่ผมถามไปว่าผมควรจะซื้อตัวละครมาลิงก์ skill ดี หรือว่า จะซื้อ ชุด Unchained ดี แต่ใจผมมาไปทางที่ชุดนะ คือตัวละครนะเราสามารถมีตัวเลือกใช่ไหมเราปั้นได้ไง เราจะปั้นเองก็ได้ถ้าเราไม่ซื้ออะ ใช่ปะจริงๆเลเวล120อะผมว่าปั้นอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่า แหม120มันกะยากเหมือนกัน ถ้าเป็น เลเวล อ่ะผมว่าเลเวล70อะวันเดียวแน่ๆไม่แบบไม่ตึงเกินนะ ครับเลเวล70อะวันเดียว120ผมว่าเต็มที่เลยนะ3วันอะ น่าจะเป็นไปได้นะ3วันน่าจะเป็นไปได้นะ120แต่ต้องเล่นเยอะหน่อยนะแต่ถ้าเกิดแบบ มีเวลาเล่นไม่เยอะผมว่า สัก5ถึงอาทิตย์หนึ่งอะสัก5วันถึงอาทิตย์หนึ่งอะน่าจะได้ นะครับ โอเค เม้นกันมาได้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า อะไรดีกว่ากัน แต่ยังไง link skill ผมก็ อยากอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้า link skill มันไม่ได้จริงๆอ่ะ สมมติเงินมันไม่พอจริงผมปั้นตัวละครวันเดียว เอาเลเวล70ให้ได้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ มันจะได้ link skill เลเวล1มาเลเวล1ก็โอเคครับ ก็ไม่ได้แย่มากนัก อันนี้ผมหาข้อมูลผิดหรือถูกไม่แน่ใจนะ ลองเพื่อนๆลองเช็คดูนะ เขาบอกว่า เซิร์ฟเวอร์ของไทยเนี่ยนะครับ จะ มี link skill ได้แค่สูงสุดคือเลเวล2นะครับ แต่ของ global จะได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ อันนี้เทียบกับ MapleStory M มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เพราะฉะนั้น ถ้าจะ link skill ก็แค่เลเวล120 ก็พอ นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึง200 กว่าอะไรเงี้ย ไม่ต้องนะครับ เราเล่นๆไปอ่ะถ้าเกิดเราไม่ไปดูคนอื่นเล่นนะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เริ่มไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะ เลเวล150 กว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันเริ่มแบบ มันคิดไม่ออกว่าต่อไปมันจะมีอะไร แผนที่เยอะขึ้น คอนเทนต์ที่เข้าเยอะขึ้นไหม อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม รู้สึกว่ามันตันๆเลยใช่ไหม รู้สึกมันไม่ค่อยมีอะไรใหม่ แต่เชื่อไหมครับว่า ผมไปดูของ เซิร์ฟเวอร์อื่น นะครับ ที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ของ MapleStory N เนี่ย นะครับ โอ้โห เล่นกันแบบ 200 กว่า หมายถึงเลเวลนะ 200 กว่า คอนเทนต์แบบเพียบอ่ะ มีอะไรให้เล่นอีกเยอะมากครับ แล้วก็ทั้งชุด ทั้งอาชีพใหม่ เยอะมาก และการ link skill ของอาชีพใหม่ก็เยอะด้วย โอ้ เป็นอะไรที่แบบ อลังการมาก ผมขอเบาเสียงนิดนึงได้ไหม โอเค เดี๋ยวมันพูด เขาเรียกว่าอะไร เสียงมันแทรก การพูดของผม ผมเล่นตอนดึกด้วยนะครับ ก็ต้องเบาๆหน่อย เบาเสียงนิดนึง หมายถึงเสียงพูดผมนี่แหละ ต้องเบาหน่อย แต่ตอนนี้ถ้าจะปั้นตัวละครใหม่จริงๆอะผมกะว่าผมจะปั้นสายโจรนะ ก็คือเอามา link skill เพิ่มขึ้นอีก ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Night Lord หรอก เพราะว่า Night Lord มันไปแล้วถูกปะเราก็ต้องเป็นสายอื่น นะครับ ส่วนทางด้านธนูผมว่าผมไม่ค่อยถนัดนะ แต่ก็อยากลองเล่นอยู่เหมือนกัน ถ้าธนูเนี่ยผมว่าเสียเวลาปั้นมากกว่าซื้อดีกว่า นะครับ แล้วก็ไปเล่นตัวอื่นเอา ผมลองเล่นตัว Night Lord แล้วก็ รู้สึกว่าชอบนะ รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่า มีความเล่นและมีความคล้ายกับ อันเนี้ยนะครับ กับฮีโร่นะ คล้ายกัน คล้ายกัน แค่ใช้ว่าคล้ายๆ แต่ว่าจริงๆแอบสะดวกสบายกว่าในเรื่องของการตีนะ คือ damage แรงกว่า ผมรู้สึกแรงกว่านะ ถ้าในเลเวลที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ damage แรงกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่จะตีเป็น critical นะครับ แล้วก็ กระโดดได้ไกลกว่าใช่ไหมครับ กระโดดได้ไกลกว่า มันเลย แล้วก็ตีไว มันก็เลยเล่นแบบเล่นง่ายมากนะครับ เล่นง่ายกว่าเยอะ แล้วก็พวก buff อะไรเงี้ย มัน buff skill มันเป็น passive ซะเยอะนะครับ ผมก็เลยแบบ เอ้ย มันเล่นง่ายกว่าจริงๆนะ มันจะแตกต่างกับผมเล่น mage เลย ผมเล่น mage ผมเล่นไม่ได้อะ มันขัดกัน มันขัดกันมากเลยครับ พอเล่น2ตัวมันขัดกัน แต่ว่าพอไปเล่นโจรมันรู้สึกไม่ค่อยขัดเท่าไหร่ มันก็คล้ายๆกัน ผมก็แบบ อันไหนที่เป็นเกี่ยวกับ skill กระโดด ก็เอามาอยู่ในปุ่มเดียวกัน ปุ่มหมายถึงปุ่มเดียวกันกับของฮีโร่นะ มันจะได้ใช้แบบคล่องมือหน่อย นะครับ ปุ่มไหนใช้ฟันก็จะใช้ปุ่มเดียวกัน อย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนั้นแหละ นะ ผมรู้สึกว่ามันเล่น ง่ายกว่า ด้วยนะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือ ถ้าเทียบกันอะเลือดมันน้อยกว่าพอสมควรเลยแหละ นะครับ เลือดมันน้อยกว่าพอสมควรเลย มันเป็นครึ่งหนึ่งเลยอะนะครับ เลือด แต่ถามว่าตอนแรกๆผมก็กลัวนะ กลัวว่ามันจะยืนชนไม่ไหวเหมือน mage อะ mage แป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว ปรากฏว่ามันก็พอยืนชนได้นะ ผมเข้าไปเล่นตรง เป็น quest ของมิเชล่าเนาะ ไอ้ด่านที่ ไอ้ถึงไอ้จุดที่มัน มี monster เยอะๆที่มันเกิดอะนะครับ stage 1 stage 2 3 4 9 จนไปถึง stage สุดท้ายเนี่ย monster จะเยอะมากใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราต้องยืนชนให้ได้ ถ้าเราไม่แอบตี จุดอื่นก่อน ถ้าไม่ได้แอบตี แล้วก็ให้ skill มันลงไปอะไรเงี้ย นะครับ ถ้าสมมติเราพูดง่ายคือเราตีซึ่งหน้าเลยนะครับ กระโดดไปตีเลย มันยืนทนได้นะ มันยืนชนได้เลยแหละมันสุดยอดเลย และสู้กับบอสมันก็ยืนชนได้เหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อ จะมีความ คือผมอะเล่นไม่ได้เยอะไม่ได้หลายเกมมากแต่ว่าเกมที่เล่นเยอะหน่อยละกันเนาะ ใน MMO RPG เนี่ยก็จะเป็น Ragnarok ถ้าเทียบกับ Ragnarok เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่าโจรเนี่ย ใน Ragnarok เนี่ย ตายง่าย กว่าโจรของ ใน MapleStory นะ อันนั้นน่ะเราอาศัยแบบค่า AGI เยอะๆใช่ไหม แล้วแต่ถ้าโดนตบทีหนึ่งอ่ะมันโดนหนักคือโดนทีเดียวอาจจะตายได้เลยหรือไม่ก็เต็มที่ก็2ทีแต่อันเนี้ยมันจะแตกต่างกัน นะครับมันยืนได้นานกว่านั้นนะ มันยืนได้นานกว่านั้น อันนี้เท่าที่ลองเล่นดูเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะเล่นยากครับเพราะว่าเลือดมันน้อย ปรากฏ ก็ไม่ยากครับ เล่นได้ปกติแบบ คือถ้าเราไม่ประมาทนะครับ ถ้าเราไม่ประมาทนะแล้วเราก็ตั้งกดเลือด อัตโนมัติของ ตัว สัตว์เลี้ยงเราเนี่ย ผมว่า ยืนชนได้สบายๆอยู่เหมือนกันนะครับ ยืนชนได้ แต่ไม่ใช่แบบโดนลุมขนาดนั้นนะเราไม่ใช่ไปยืนชนใน บอสอะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้น แต่ฮีโร่กับพาลาดินไม่ต้องพูดถึงครับเลือดเยอะอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะพาลาดินนะครับคือ เห็นมี ยูทูบเบอร์บางท่านนะครับก็เล่นพาลาดินนะครับ เล่นพาลาดินก็ อาจจะเก็บเลเวลยากนิดนึงนะครับเพราะว่า damage จะน้อยหน่อยแต่ว่า ก็ ข้อดีคือมันยืนชนได้สบายๆ จริงๆ damage ไม่น้อยเหมือนกันนะพอตอนเลเวลสูงๆอ่ะ พวกพาลาดินฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายคนบอกว่า อาชีพพวกนักดาบพวกฮีโร่พวกพาลาดินเนี่ยเป็นอาชีพแบบเอาตรงๆนะขอพูดนะเป็นอาชีพที่แบบค่อนข้างกากอ่ะ แบบ มัน damage มันน้อยอ่ะนะครับแล้วมันก็แบบ ช้าอะไรไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับตีก็ไม่สนุกนะครับ จริงๆผมพยายามหาข้อมูลตั้งแต่ก่อนเล่นแล้วล่ะนะครับก่อนเซิร์ฟเวอร์จะเปิดแล้วล่ะผมก็พยายามไปศึกษาดูว่าเอ้ยมีอาชีพไหนน่าเล่นบ้างอะไรก็ไปหาข้อมูลเนาะแล้วก็มีการจัด tier list ซึ่ง tier list เชื่อไหมครับว่ามีมัน ไม่เหมือนกันเลยอะ แต่ละสำนักมันไม่เหมือนกันเลย บางอันก็ให้กลุ่มพวกฮีโร่พวกพาลาดิน เยอะบางอันก็ให้น้อยน้อยแบบน้อยมาก อะไรเงี้ย บางอันจะให้แบบว่า ฮีโร่เนี่ยนะครับ ประมาณ เกรด A นะครับ แต่บางที่ก็ให้ B นะ แต่ผมว่า ส่วนใหญ่เขาจะจัด tier list แบบ ให้แบบพวกกลุ่มพวก damage เยอะๆอะ ให้ เกรดสูงๆแต่ผมเฉยๆนะ ผมรู้สึกว่าผมขอเล่นแบบสนุกดีกว่านะครับ เพราะว่า เอาจริงๆเลยสารภาพเลยไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้นานหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราเล่นแล้วมันไม่สนุกอะ มันก็ไม่อยากเล่นเนาะ แต่ถ้าเราเล่นแล้วสนุกเนี่ยผมว่ามันจะเล่นได้นาน ก็เลยคิดว่า เน้นสนุกดีกว่านะครับ แล้วตอนที่ผมเล่น Ragnarok อะ ผมก็เล่นเป็น อาชีพพวกนักดาบนะพวก Swordman พวก Knight พวก Paladin อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันง่ายดีครับ เล่นง่าย แต่ถ้าพูดถึงว่าการเก็บเลเวลเนี่ย บอกเลยว่าใน Ragnarok ยากกว่าเยอะครับ <laughs> ยากกว่าเยอะมากจริงๆเพราะว่า กลุ่มพวกนักดาบเนี่ยเขาตีเบาแบบเบามากถ้าเราไม่คือมันจะมี status เยอะกว่าเกมนี้เนาะเกมนี้มันจะมีแค่4อันเนาะ มันจะมี Strength มี Dex มี Int แล้วก็มี Luck แต่อันนั้นอ่ะมันมีทั้ง Agi มีทั้ง Strength แป๊บนึงนะผมขอกดที่ก่อน เดี๋ยวมันไม่ทัน อ่ะ มันมีวิทมีอะไรด้วยใช่ไหมครับเพราะนั้นล่ะเราต้องแบ่งไปอัพพวกวิท เพราะนั้น Strength มันก็จะไม่ได้อัพใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องเลือกแบบสายใดสายหนึ่งไปเลยเนาะ สายแบบป้องกันสูงสายแบบโจมตี นะครับ แล้วพอเราเลือกสายแบบสายที่ พลังป้องกันสูงหน่อย อัพวิทอย่างเดียวอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่า เก็บเลเวลได้ยากมาก ยากมากจริงๆ ยิ่งหลังๆยิ่งยากใหญ่เลยครับ คือเราตีไม่ค่อยเข้า เราต้องไปแจมโทษทีไม่ใช่แจม เราจะต้องไปปาร์ตี้อย่างเดียวครับ ก็คือวันๆน่ะก็ต้องแบบหาปาร์ตี้หาปาร์ตี้ ลง dungeon ลงบอสอะไรเงี้ย อยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราไปคนเดียวไม่ได้ครับ เราไปคนเดียวไม่ได้จริงๆครับ เราไม่มี skill อะไรที่มันจะได้ damage เยอะๆเลยอะนะ หลายคนถ้าเกิดเล่น Ragnarok จะทราบดีเนาะ อย่างกลุ่มพวก Paladin เนี่ย มันไม่มี skill อะไรเลยอะที่มันจะแบบ มันจะไป มันจะมี damage คือมันส่วนใหญ่มันจะเป็นแนว support เพื่อนมากกว่านะครับ เดี๋ยวนะ ผมลืมดูเลย ว่ามัน request อะไร แป๊บหนึ่ง หมูตัวนี้ป่ะ ยังไม่ครบ โอเค อันนี้ครบยัง ยัง หมูตัวบน โอเค ครบ เล่นไปเรื่อยๆเนาะ ฟังผมบ่นไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าพูดถึงเกม Ragnarok มากกว่า MapleStory หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าผมพยายามเปรียบเทียบ2เกมนี้อยู่เนาะ เพราะว่ารู้สึกว่า โอ้ fail หมดเลยอะ <laughs> โอ้นี่ fail เยอะมาก อันนี้ก็ fail นี่ก็ fail เอ้ยผมอยากจะบอกว่าไอ้ราคาที่มันขึ้นเหลืองๆเนี่ย average trade price เนี่ยนะครับ ผมไปจิ้มให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่ามันเลื่อนตาม เนี่ย 1.2 ล้านเนี่ย ผมเข้าใจว่าราคาจริงๆอะมันไม่ถึงนะ ลองไปดูในตลาดได้นะ ผมว่ามันไม่ถึงจริงๆนะครับ โอเค ตอนแรกอะ หมวกผมมาคิดว่าจะขายได้ล้านกว่า ปรากฏเหลือหลักแสนเองครับ เพราะเราดูจากตรงเมื่อกี้แหละนะครับ มันขึ้นมาล้านกว่า มันเป็นค่า average เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะ เราก็ต้องขายราคาณปัจจุบันแหละนะครับ ปัจจุบันราคามันไม่ขึ้นขนาดนั้นโอเค ประมาณนี้ วันนี้น่าจะไม่ได้เข้าพวกบอสให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะลองดูว่า จะปั้นตัวละครตัวไหน ผมพยายามจะไปเก็บ quest เก่าๆให้ดูนะ คือมีเพื่อนๆหลายๆคนที่ เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ติด quest หลาย quest อยู่เหมือนกัน นะครับ ผมเองก็ติดนะ เนี่ยลองดูได้ นะครับ เนี่ยอันช่วงแรกๆอ่ะมันจะเก็บง่ายหน่อย แต่ว่าเก็บง่ายในที่นี้เนี่ยบางคนก็ติดอยู่นะครับ แล้วบางอันเป็น quest หลักด้วย ซึ่งมันจะทำให้เรามิ้นตัวละครอะไรเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ผ่านเราจะมิ้นตัวละครไม่ได้ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แรกๆผมพยายามเก็บให้หมดนะครับ ครับ เนี่ยมันจะเริ่มประมาณถ้า90กว่าเนี่ยผมเริ่มเก็บไม่ได้ไม่ครบละ แล้วก็ข้ามไปก็จะมีอันเนี้ยไม่ได้ แล้วก็อันนี้ไม่ครบเหมือนกัน อันนี้เก็บไม่ได้เพราะว่า เข้าใจว่าจะต้องเป็น ต้องทำดาวนะ มันถึงจะตีได้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยไม่ครบ ประมาณเนี้ย ส่วนไอ้หลังๆเนี่ย100กว่า คงไม่เป็นอะไรกันแล้ว เพราะว่าหลายคนก็เลือกที่จะ ฟาร์มมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าไม่ยากนะ100มีอันเนี้ยติด แต่ที่เหลือผมว่ามันก็ไม่น่าจะยากนะ อันเนี้ยผมยังทำไม่ครบ นะครับ เดี๋ยวว่าจะไปทำให้ครบก่อน ทำครบเสร็จก็จะมาอันนี้ต่อ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ นี่ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ